สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันค่ะเรื่องราวของคุณดิลบาของพวกเรานะคะกำลังจะหมดสัญญานะคะกับทางเขาเรียกว่าสัญญามันจะหมดอายุนั่นเองค่ะของคุณดิลบาซึ่งเป็นศิลปินซึ่งสังกัดอยู่ในเอเจนซี่เจียชิงนั่นเองนะคะตอนนี้ชาวเน็ตนะคะก็พยายามจะแบบเกลี้ยกล่อมเนาะพยายามจะส่งข้อความให้ถึงคุณดิลบาว่าไม่อยากให้ต่อเลยอย่าต่อเลยนะคะหลังจากที่หมดสัญญาฉบับนี้แล้วก็ออกมาตั้งสตูดิโอเองดูแลตัวเองดีกว่าไม่ต้องอยู่กับเจียชิงแล้วเพราะว่าเหตุผลก็คือทางด้านของคือเหล่าบรรดาแฟนๆที่เมืองจีนนะคะชาวเน็ตจีนเขาบอกว่าเจียชิงเนี่ยดูแลดิลบาไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของดิลบานะคะก็อาจจะเป็นความคิดของกลุ่มแฟนคลับซึ่งณจุดนี้เราก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางคุณดิลบาเองยังเงียบอยู่ตามมารยาทก็ต้องเงียบนะเพื่อนๆศิลปินจะหมดสัญญากับทางบริษัทก็ต้องเงียบเอาไว้ก่อนนะคะนี้เรามาดูนะแอดวานไปหาแบบเรื่องราวที่เป็นข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากนะคะก็เป็นอันว่าสัญญาของคุณดิลบากับเจียชิงนั้นกำลังจะหมดอายุลงนะคะซึ่งจริงๆแล้วตามกำหนดการอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละค่ะที่ผ่านมาเลยนะคะ30ประมาณ30มิถุนายนตามข่าวลือแต่ทางนี้ก็ยังเงียบสุดๆนะ <laughs> เงียบสุดๆเลยนะคะคือทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าตกลงแล้วต่อสัญญามาแล้วหรือยังนะคะหรือว่าการอยู่เงียบๆในช่วงนี้ก็คือคุณดิลบายังมีบางงานที่มันเกี่ยวเนื่องนะคะกับแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรแบบนี้ซึ่งทางเจียชิงรับงานให้ก็เลยยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเต็มที่ว่าออกแล้วหรือไม่ออกอะไรประมาณนี้เพราะว่าก็ยังคงต้องไปทำงานต่อไปนะคะทีนี้แต่การถกเถียงนะคะว่าเธอนั้นจะออกจากเจียชิงหรือไม่ก็กินเวลานานแล้วล่ะคือตั้งแต่ก่อนที่จะถึงช่วงที่จะหมดนะคะแฟนๆเนี่ยไม่พอใจตั้งแต่ช่วงที่คุณดิลบานั้นถูกแบบข่าว fake news มากมายเลยว่าเธอท้องเธออะไรนานน่าจะปี2ปีแล้วเนาะในตอนนั้นก็คือทางเจียชิงคือ act ได้ช้ามาก act ได้ช้ามากนะคะปล่อยให้ account อวตารที่ไหนก็ไม่รู้ anti ที่ไหนก็ไม่รู้มาทำลายชื่อเสียงของดิลบาในขณะที่ดิลบานั้นกำลังพักผ่อนอยู่เพราะว่าเธอไม่ได้ทำงานคือไม่ได้หยุดน่ะไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เริ่มทำงานมาแล้วขอหยุดแบบนานๆน่ะหยุดแบบนานๆสักทีหนึ่งแบบที่ไม่สนใจเรื่องราวข้างนอกเลยนะคะอยู่กับครอบครัวอยากกินอะไรกินพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็อย่างไรก็ตามข่าวที่ว่าเธอท้องแล้วก็ได้กับคนนู้นคนนี้ก็ออกมาเต็มเลยแล้วก็นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้แฟนๆไม่พอใจเจียชิงเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ไม่ออกมาแอคอย่างรวดเร็วจะได้เป็นการปกป้องศิลปินไม่ให้ชื่อเสียงเสียหายเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงไงแล้วหลังจากนั้นนะคะในกรณีที่มี น้องจูฉีตันเข้ามาอีกเนาะในตอนที่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าออกจากเจียชิงเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนนะคะซึ่งณจุดนี้หลายๆคนก็เลยแบบโอ้โหมันต้องมีปัญหาแน่เลยในเจียชิงแล้วอย่างมี่เองก็ถอนหุ้นอะไรออกไปหมดแล้วก็เลยทำให้เป็นการตอกย้ำว่าไม่น่าอยู่แล้วที่นี่ไม่น่าอยู่ก็พยายามจะเรียกร้องให้ทางคุณดิลบานั้นต้องแบบติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะดูสถานการณ์ให้ดีแล้วก็หวังว่าเธอนั้นจะออกจากบริษัทเอเจนซี่นี้โดยเร็วที่สุดค่ะทีนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดกันว่านะต้องมองย้อนกลับไปถึงความร่วมมือกันระหว่างเริ่มต้นเลยดิลบาก็มาอยู่ที่บริษัทนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือจากจุดต่ำสุดแล้วก็มาสู่จุดสูงสุดของดิลบาก็เรียกได้ว่ายังอยู่กับเจียชิงอยู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ยเรียกได้ว่าเคยใกล้ชิดกันมาก่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะอนาคตมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อายุก็เพิ่มมากขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสัญญาฉบับแรกก็12ปีอ่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้ทุกคนก็คาดคิดว่าแล้วฉบับที่2มันจะเท่าไหร่อะไรยังไง <laughs> โอ้เซ็นกันทีเยอะเลยนะเพื่อนๆเซ็นกันเยอะมากๆเลยนะคะคือก็บริษัทเอเจนซี่เขาก็คงคำนวณเรื่องราวของกว่าจะ train กว่าจะแบบให้สวยให้งามต้องดูแลทุกอย่างใช่ไหมปั้นคนคนหนึ่งก็คงจะใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่นานๆหน่อยละกันก็เซ็นฉบับแรกก็ตั้ง12ปีเพราะฉะนั้นถ้าเซ็นฉบับที่2กี่ปีอ่ะเพื่อนๆไม่รู้พวกเราก็ไม่รู้พวกเราก็รอข่าว <laughs> ตอนนี้ก็เงียบนะคะเอาล่ะนี้เขาก็บอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะปฏิบัติการนะคะพฤติกรรมต่างๆของเจียชิงก็ทำให้แฟนๆผิดหวังมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แทบทุกเหตุการณ์นั้นก็แบบเป็นอะไรที่น่าชวนขนลุกมากๆนะคะชอบปล่อยให้สถานการณ์มันถึงจุดวิกฤตทุกทีเลยแล้วก็การโปรโมทงานนะคะของดิลบาผ่านทางเจียชิงก็ถูกกดคือถูกกดให้น้อยคือไม่ค่อยมีเหมือนกับต้องใช้พลังลึกลับกันเองในการที่จะแบบช่วยดิลบานั่นก็คือแฟนๆช่วยในการพูดกันปากต่อปากบ้างแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยโปรโมทนะคะผลงานของดิลบากันเองค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยทางบริษัทคือเหมือนจะไม่ตอบสนองใดๆนะคะต่อเรื่องนี้เลยหลังจากที่แฟนคลับของดิลบาที่จีนเขาก็ส่งเรื่องราวไปเช่นเดียวกันประมาณว่ามีโปรแกรมตรงโน้นตรงนี้ไหมมีโปรเจกต์อะไรที่แบบเป็นการส่งเสริมการตลาดในเรื่องของซีรีส์ที่กำลังจะ on air หรืออะไรไหมในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ทางเจียชิงก็ไม่ได้นะคะไม่ได้มีการกระตือรือร้นที่จะให้คำตอบกับแฟนคลับหรืออะไรก็ตามแล้วก็แน่นอนเรื่องนั้นต้องมาเรื่องที่คุณดิลบาโดนละเมิดด้วยข่าวแบบข่าวที่ ไม่รู้เอามาจากไหนกันนะคะนั่นแหละก็ทำให้แบบตัวของเจียชิงบริษัทเนี้ยเขาเพิกเฉยในการปกป้องสิทธิ์อย่างเข้มแข็งให้กับศิลปินของเขาก็คือดิลบานั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าโอ้โหค่ะก็กำลังคงมีคนพยายามจะสืบกันเยอะเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็รอประกาศเพราะว่ามันหมดเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ30มิถุนายนเขาบอกว่าเป็น deadline วันสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในข้อความของ contract ก็ไม่รู้เหมือนกันใครไปรู้ <laughs> ใครเป็นคนไปเห็นสัญญามาก็ไม่รู้เนาะแต่มันเป็นข่าวบนแพลตฟอร์มโซฮูนะคะเพื่อแอดวานก็เอาบนนั้นมาอัปเดตเล่าให้เพื่อนๆฟังเช่นเดียวกันเนาะถ้าเราเชื่อผิดเราก็ผิดไปด้วยกันนะคะแต่ไม่น่าจะผิดหรอกเพื่อนๆเพราะมันก็ต้องแบบมันไม่ใช่เรื่องราวความลับมากในเรื่องของวันหมดสัญญาเพราะว่ามันก็เป็นที่จ้องอยู่เนาะของอย่างเอเจนซี่อื่นๆที่มีความรู้สึกว่าอยากจะแบบร่วมงานกับคุณดิลบาจังเลยเขาก็คงจ้องอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็มันต้องมีข่าวแพมๆออกมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็แน่นอนในช่วงนี้ก็คลื่นลูกใหม่ของทางเจียชิงก็เหมือนจะพยายามสร้าง หวงหยางเถียนเถียนขึ้นมาแต่พอดีสะดุดซะก่อนหวงหยางเถียนเถียนตอนนี้โดนเรื่องราวที่อวดรวยเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมก็ยังโอ้ยชาวเน็ตก็ยังตามด่ากันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่สถานการณ์อันดีของทางบริษัทเจียชิงสักเท่าไหร่แต่จริงๆตอนแรกเนาะนึกว่าหยางหยางเถียนเถียนอยู่กับหวนอี้ของทางคุณอี้เจิ้งซะอีกนะคะเพราะว่าเห็นไปปรากฏตัวบ่อยๆในซีรีส์ของค่ายหวนอี้แต่ว่าจริงๆแล้วชื่อน้องเขาอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่เจียชิงนะคะตามข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะบนจากโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะทีนี้ก็ต้องรอแล้วก็บริษัทนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ในช่วงถอยหลังเพื่อนๆก็เขาก็เชื่อกันว่านะคะทางบริษัทจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดิลบานั้นยังคงต่อสัญญาอยู่กับทางเจียชิงค่ะเพราะว่าดาราใหม่ก็ยังสร้างไม่ขึ้นนะคะอุปสรรคเยอะเหลือเกินแล้วก็อย่างดาราที่ดังอยู่แล้วอย่างคุณดิลบาก็คือกำลังจะออกเหมือนจะแบบหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็มีหลายๆความคิดเห็นนะคะส่วนเหล่าบรรดาแฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนจีนเขาบอกว่าออกมาเถอะคุณดิลบานั้นมีศักยภาพในการที่จะมาแบบตั้งสตูดิโอหรือว่าดูแลบริษัทมา แบบเป็นเจ้าของบริษัทที่จะมาดูแลผลประโยชน์ของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวรอค่ะเดี๋ยวรอการอัปเดตนะคะแล้วก็คุณดิลบานี่ก็เป็นดาราที่มีมูลค่าสูงมากในเชิงแบบการตลาดในมูลค่าของศิลปินสูงมากในระดับนานาชาตินะคะระดับนานาชาติคุณดิลบา <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูเนาะว่าคุณดิลบานั้นจะเต็มใจที่จะก้าวออกมาแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเธอเองหรือเปล่าหรือว่ายังคงไว้ใจนะคะอยู่กับทางด้านบริษัทเจียชิงเหมือนเดิมเพราะว่าก็อย่างที่บอกเนาะจุดต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุดของดิลบานะคะมันก็มาจากบริษัทเจียชิงเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ